นี่มันดันระดับบูตอนเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห เป็นดันทูดอน มีชุดเทคเยอะเลย โอเคครับผม วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV อีกเช่นเคยเนาะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาลงดันเจี้ยนระดับบูตอนนะครับ โอ้โห มันจะยากแค่ไหนกันเชียวนะ ของก็ไม่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะที่เตรียมมาปะ อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าไอ้น้อง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังขาดชุดเทคนะครับ ที่เป็นปลอกแขนอยู่เนาะ ก็ลงมาแล้ว ไหนเอ่ยไปทางไหนทีนี้ น่าจะขึ้นข้างบนนะครับ ผมน่าจะไม่ได้ไปห้องทูดอนนะครับ เพราะว่าผมซื้อกุญแจมาแล้วนะครับ ผมมีกุญแจอยู่ 3 ดอกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปเปิดห้องเลยแล้วกัน แต่ว่าเวรตะไลเอ๋ยเสือกมาเจอตรงนี้อีกแล้วนะครับ กับดักที่โง่ที่สุดในโลก โอ้โห what the ไอจุดเปรตนี่ไปยากซะด้วยนะ สักครู่ไอ้น้อง ค่อยไปเว้ย ชีวิตไม่ต้องรีบ โอ้ ขอตั้งสมาธิ ไปชิวๆครับผม โคตรง่าย โอ้โห ง่ายเกิน ง่ายขนาดนี้ไม่ต้องเป็นดันเจียนบูตอนแล้ว โอ้ easy โอ้ ชิบหายแล้วลืมใส่ชุดเกราะ armor เกราะ armor เกราะ เวรตะไลมันเป็นห้อง ไม่ให้ใช้เกราะเราต้องออกเกมเข้าใหม่เพื่อทำการทำ bug เพื่อให้ buff นั้นเกิดขึ้น อ้าว สวยพี่สวย เกมเด้ง นี่เราจะออกเกมเข้าใหม่ในโหมดออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ทำไม่ได้นะไอ้น้อง เสียใจด้วย ดันหมาป่า หมาสะเลว โอ้หมาสะเลวมันดันผม โอ้เย่ โอ้เย่ มีตัวลิงเด็กน้อย ลิงเด็กน้อย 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 มีดฟันเอาเลยดีไหมฮะ เอาเลยก่อน come on bro อ้าวยิงทีเดียวหายไปเลย what เซ็งเป็ด โอ้ หายไปเลย Damage ลูกซองอยู่ที่ 300 นะครับ 331 นะครับ นี่ระดับบูตอน hardcore นะครับ จะบอกให้ แอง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  นี่ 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 โอ้โหสะใจจริงๆ พวกแก ฉันไม่ได้ถูกถัง เฮ้ย ถังอะไรล่ะ ฉันไม่ได้ถูกขังอยู่กับพวกแก แต่พวกแกน่ะถูกขังอยู่กับฉัน นี่เป็นไงคนแอก ลิงตัวนี้มาอีกแล้ว ไปไหนต่อวะ ดูแผนที่แป๊บหนึ่ง ลืมทางแล้ว เราจะลงข้างล่างนะครับ เพื่อไปเจอห้องออเตอร์ อย่างพี่อ่ะไม่มีทางก็ตายเพราะกับดักโง่แบบนี้หรอก อยาก เป็นไงเป็นไง ก็ตึง เนี่ย ทีนี้เราวิ่งผ่านไปเลยทีนี้ เนี่ยโคตรง่ายโคตรง่าย มันไม่ง่ายขนาดนี้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ ทูดอน จะมาขโมยของ เฮ้ยเฮ้ยมันหลบมันหลบ มันหลบมันหลบ เมื่อกี้เผลอกดไอ้ปิดหน้าจอนะครับคลิปมันเลยอัดเซ็งเลยว่ะอดโชว์ความโหดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไก่ไก่ เสียงเกมโคตรดังสักครู่ปรับเสียงเกมก่อน นี่ เราจะลงไปไหนวะ ดูแผนที่แป๊บหนึ่งโอ้เราจะลงไปห้องออเตอร์นะครับเราต้องผ่านกำแพงเวรนี่ด้วย แย่ละ จังหวะตึมตั้มจังหวะช้า let's go bro โคตรง่าย ตรงไหนต่อวัดลืมแล้วโอเคไปต่อทางนี้เลยนะครับ let's go ห้องไร ออเตอร์จะทำให้เกาะเราแตกก็ต้องออกเกมเข้าใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ สถานะนั้นหายไปนะครับไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าแต่ผมเคยใช้ในห้องทูดอนนะครับมันทำให้เราไม่ลดเกาะนะครับมันทำให้เราใส่เกาะเหมือนเดิม ดีเว้ยเฮ้ย ไอ้พวกออเตอร์เนี่ยกระจอก ปืนเทคยิงเลย เนี่ย ตายเลยน้อง ถ้าไม่มีปืนเทคก็ดาบเอานะน้อง ทีละลูกทีละลูกทีละลูกสลับเป็นปืนลูกซองได้ไหมโอ้โหสลับไม่ได้คาชาร์จนะครับมันร้อนเกินดาดมือกู ลูกซองเลยดีกว่านี่ ลงดันเจี้ยนกันแบบสดๆร้อนๆวันนี้ ถ้าผมใช้ดาบน่าจะง่ายกว่านี้นะเนี่ย มีการสูบขี้มูก เพื่อเป็นบัฟในการโจมตีแรง ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะ พอดีว่า มันเป็นบัฟของพี่เองเอาละสเลเว้ยโอ้โหตีทีนึงกระเด็นไปถึงนี่เลยนะครับสุดหน้า นี่แน่นี่แน่โอ้นายไม่น่ามาตายตรงนี้เลยว่ะ นี่ศพคนนะเนี่ย Easter egg นะครับน่าสงสารมากเลย นายคงจะลงเอามาเอ้ย ลงมาเอาของเทคสินะ ตายกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับตรงนี้ มีแต่ศพ เกม dark เกม dark โคตร dark หมดหรือยังวะ โอ้ยไอ้นี่ต้องจัดหนักแล้ววะ นี่แน่ โอ้โหกระเด็น โคตรสะใจเลยทุกคน นี่มันบูตอนจริงปะเนี่ยเก็บชิปมาด้วย ไปไหนต่อวะโอเคเราจะไปเอาของเทคกันนะครับ ทางไหนเนี่ยทางนี้นะครับ Let's go sir Let's go เวนเอ้ย มันดักกูทำไม ออกไปออกไป นี่โอ้โหตรงนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นของเทคแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าขอ save ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายหาตายโหง กับดักนี้มันเอาจริงนะครับมันเอาจริงมันเอาเล่นๆ ประมาทไม่ได้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูแผนที่ก่อนเดี๋ยวห้าม save เลยครับเดี๋ยวจะออกไปไม่ได้นะไอ้น้อง เผื่อมีตัวอะไร ยากนะครับ ออกไปไม่ได้สวยเลยนะครับ ชิวๆชิวๆกับดักนี้ไม่ยากหรอก แค่ใจเรานิ่งพอ เนี่ยมาถึงกองเทคแล้วก็ save อีกทีนึงเพื่อที่จะ รีหาของเทค เข้าใจไหมนี่ถ้าหมดออนไลน์ก็ต้องลงมาหลายรอบหน่อยนะเสียใจด้วยนะน้อง เล่นออฟไลน์ว่ะ เอาล่ะ เปิดเลยนี่ อะไรเนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่ของเทค ตรงนี้มันของเทคปลอมเนี่ย ของเทคแท้จริงมันอยู่ไหนวะ ของเทคแท้จริง โอ้โหอยู่ตรงตีบอสนู่นผมต้องทำการข้ามกับดักไป 3-4 กับดักโอ้พระเจ้า เจริญพรครับคุณผู้ชมตรงนี้ไม่ใช่ของเทคแท้นายน้อง อย่ามานะ โอ้ย สุ่มรอบนี้ได้เป็นเทคและพิเกเตอร์มันเฉยเลยว่ะโคตรปั่น เอาก็เอาเว้ย เก็บไว้อะเอาเก็บไว้ ไปเลยไอ้ทูดอนหนีไปอย่ามาเสือก เอาละเราจะไปของจริงกันแล้วเราไปหาของจริงกันดีกว่า เราเสียเวลาตรงนี้มากมายแต่ว่ามันเอาอีกแล้วจะอะไรก็นักกันหนาวะ โดน แทงตายอีกรอบหนึ่ง โอเค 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 โอ้โหโคตรตึง เอาละห้องต่อไปตรงนี้มีห้องกล่องด้วยขอเก็บหน่อยอันหนึ่งหนีแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้น้อง นี่ ได้เวลาห้องดีโลหรือเปล่า ปีกันจะโอ้โหดีโลก็แย่แล้ว เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด โอ้ชิต โอ้พระเจ้า เอาสิ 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 งูยักษ์ งูยักษ์ ไอ้งูยักษ์ ไอ้งูยักษ์เอ้ย ดีนะมัน buff ค่าสลบออกนะครับ ไม่งั้นผมคงหลับไปแล้ว แต่ผมเอายากันสลบมาด้วยนะ ผมเตรียมไว้เรียบร้อย ถ้าไม่รู้ห้าม save นะไอ้น้อง ตัวนี้เป็นงูยักษ์ กูนึกว่าดีโลตายห่าแล้ว โคตรอับอายขายขี้หน้า นี่ เสียงเกมมันดังเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้ลากลิ้นนะฮะ ตัวนี้ตายห่า โอ้โห ลากลิ้นตายแบบสมหน้าสมเพช เอาล่ะ โอ้โห เสียชีวิตครับผม ตัวเด้งเป็นสปาเกตตี้ โอ้ย ถ้าใครกลัวงูห้ามดูนะครับ ดูก็ได้ ดูผมฆ่ามันนี่แหละ ผมมันตึง อีกชุดเดียวเท่านั้นแหละ แล้วมันงูเลื้อยเร็วนะครับ เราหนีไม่พ้น ผมก็เลยใช้ดาบเอา ดาบที่ damage รุนแรงโคตรๆ600 กว่า นี่ โอ้โห เนื้อจะเต็มตัวกูอยู่แล้วตอนนี้ ไปฟันเอาเนื้อมันทำไมวะเนี่ย โอ้โห เนื้อเต็มตัวแล้ว ผ่านแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ถ้าเราผ่านกับดัก 3 จุดตรงนี้ไปเราก็จะเจอของเทคของจริงแล้วนะครับ ไอ้ตัวประตูตื้มเดียวนะครับ ก็เดินหนีไปเลยนี่ ได้เวลาตั้งสมาธิ บ้าเกมตอนนี้ จิตโหด ตั้งสมาธิเล่นเกม โอ้โห โคตรชิล โอ้โห โคตรกับดักโคตรง่าย สร้างมาให้ใครเล่นมาเนี่ย สลาเมนเดอร์ สลาเมนเดอร์ อย่าไปทำอะไรมันเลย ปล่อยมันไป โอ้ ซิลจัด ชิลจัด โคตร easy นี่มันดัน hard หรือดัน easy วะเนี่ย แหม ง่ายขนาดนี้ งั้นปอกกล้วย โอเค ตอนนี้เราก็เจอกับกล่องของเทคแล้วนะครับ เราก็จะ save manual ไว้นะครับ แล้วก็รีหาของเทคนะครับคุณผู้ชม เอาละ save ปึ๊บปึ๊บออกนี่ เป็นไงล่ะ อ้าว เจริญพรนะครับ เกมเด้ง เป็นอะไรนักหนาวะ เฮ้ย เกมเอ็ดนี่ เฮ้ย มันอะไรของมันเนี่ย <laughs> รีหาของเทคแล้วด้วย เข้ามาแล้ว อย่าเด้งขอร้องได้โปรด รีหาของเทค เย้นะผมได้เทคไอ้นี่มา ได้เทคปลอกแขนมาเลย ดูซิ โอ้โห ใช้ของแบบ พอรับได้ <coughs> เอาอันนี้แหละ ผมไม่เอาอันไหนแล้ว ผมเอาอันนี้เลย ผม save เลย นะ ผมไม่อยากให้ใช้ของ craft เยอะเกินนะครับ ขี้เกียจปั๊มนะครับ ถ้าคนปั๊มไม่ได้ก็นั่นแหละ ใช้ God Mode เสกเอานะครับ นะ เพราะว่ามันเวอร์มากที่จะ craft ของเทค มันใช้ของเวอร์มากจะบอกให้ โอ้ผมเซียนแล้วตอนนี้ โอ้โคตรง่ายอ่ะโอ้โหโคตรง่ายคุณผู้ชมพระเจ้า <laughs> ตายแน่เลยวะ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เออโอ้โหง่ายเกิน เกือบกูตายนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยลืมตรงนี้มันกำแพงตึ้มเดียวนี่หว่า เกือบเสียชีวิต ไปเราไปตีบอสกันดีกว่าเราจะสุ่มบอสด้วยเนาะ วันนี้เราจะสุ่มบอสด้วยเราอาจจะได้บอสม้าไฟเนาะคุณผู้ชม เนาะ เราสุ่มบอสดูถ้าได้บอสม้าไฟแล้วก็ใช้จับมาเลยดีกว่า ผมถือยาคูณ10มาด้วยเนี่ย เนี่ยผมถือยาคูณ10มาด้วยเนี่ย แล้วก็แครอท ได้แครอท <coughs> แป๊บนึง เราต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ย เราต้องใช้ ยากันสลบด้วยเดี๋ยวมันดีดคางตายห่า เอาละไหนห้องบอสเราอยู่ไหน อ้าว ผิดทางครับ ไปอีกทางหนึ่ง ทางนี้ โอเคเรามาเจอห้องบอสกันแล้วจะเซฟก่อนที่จะเข้าไปในบอสนะครับเผื่อได้ม้าไฟนะเราก็ สามารถ จับแล้วก็ออกนอกได้เลย <coughs> พระเจ้า แผ่นเจียวกระเทียมมาเนี่ย โอเค enter โอ้ no ได้บอสอาเจนยัดเค ออกใหม่เลยอย่างงี้ผมจะรีหาบอสม้าไฟนะครับ ผมอยากจับลองดูเฉยๆแหละไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะ นี่จริงหรือเปล่า อยากได้ตัวสัตว์หรือเปล่าวะ จับบอสม้าไฟเลย โอ้โหอะไรวะ รีหามา20รอบแล้วนะครับก็ยังไม่เจอนะครับบอสม้าไฟแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ เหมือนเดิม นกอาเจนทวิต มาเว้ยเฮ้ย นี่เลยมึง โอ้โหยิงกันเด้งเลยนะครับคุณผู้ชม ไปโน่นเลย ผมก็เกือบตาย ดีแล้วได้ของเทคมาแล้วอีก1 นาทีเราก็จะออกไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ไป เราไม่เจอบอสม้าไฟนะครับวันนี้โชคดีไปมือ อีก40 วิเท่านั้น รอเวลาที่จะออกไปใช้ของเทค อันนี้ผมตายไปรอบนึงนะครับผมก็เลย ไอ้นี่ตายกับดักนั่นแหละนะครับก็เลย re-save ไปจุด รีของนั่นแหละก็เลยได้เป็นของอันนี้มาแทนนะครับแทนไอเทค Replicator นะ ผมไม่ได้อยากได้หรอก นี่แต่ที่สำคัญเราได้ไอ้นี่มาแล้ว ปลอกแขนเทคนะครับ เท่มากๆเลย นี่ โอเคออกมาได้แล้วตอนนี้กลับบ้านเลยนี่ โอเคกลับมาถึงบ้านแล้วปรับภาพแป๊บหนึ่งนะครับผมปรับภาพโลนะครับในการลงดันเจี้ยนเกมจะได้ไม่ค่อยเด้งนะครับ อ่ะ โอเคเรามาครับใช้กันดีกว่าคุณผู้ชมเย็ดเคสำเนียงโคตรตึง นี่ของพอดีเลย นะเป็นสีม่วงนะครับถ้าเป็นสีฟ้านี่จะดีมาก เดี๋ยวเรามาใส่ดูกันโอเคใส่ เทคไปด้วย ใส่ element ไปด้วย นี่ใส่ element ไปด้วย ถ้าเรามีของเทคครบชุดเนี่ยนะโอ้โหเท่มากเลยนะครับ ไปเราไปใส่ของเทคกันดีกว่าตอนนี้ขาดแค่กางเกงละมั้งนะครับของเทคผม อกก็มีแล้วเนี่ยขาดแค่กางเกงนะครับรองเท้าก็มีปลอกแขนก็มีนะครับผมเราขาดแค่กางเกงตอนนี้ แม่ เท่จริงๆนี่นะครับ โอ้ย ก็ตึงเลยเหลือแค่ ไอ้ กางเกงแล้วนะครับ นี่โอ้โหโอ้โหต่อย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 แรงขึ้น นี่ส่วนรองเท้าเทคเนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับถ้าเราตกจากที่สูงนะครับนี่เราไม่เป็นไรเลยนะสูงมากก็ไม่เป็นไรนะครับนี่โคตรดี รองเท้าเทคนะฮะ เดี๋ยวเราได้เป็นปลอกแขนเทคนะครับวันนี้โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันนะครับผมนะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับไอ้น้อง เสื้อใหม่